โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Bionic ของเราอีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะครับผมก็มีของน่าสนใจครับมันเป็นอุปกรณ์อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเอาพวก seed เนี่ยใส่เข้าไปนะครับมันจะเจริญเติบโตนะครับทันทีโคตรน่าสนใจเลยผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมาจาก mod ไหนนะตอนนี้เดี๋ยวผมขอมานี่ก่อนเก็บไข่แป๊บ ไข่เพียบเลยโหไข่นกปากแหลม ทำไมมันหล่นตรงนี้เต็มเลยวะเนี่ย อาจจะด้วยแสงยานุภาพของเปรตหัวลำโพงเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางกลับบ้านกันก่อนดีกว่าครับ speed ต้องบอกเลยว่าพริ้วมากเดี๋ยวต้องลองขึ้นไปดูด้านบนดูนะครับเดี๋ยวนี้เราจะต้องออกเดินทางไปจับเหล่า Bionic เหล่า Tek นะครับเพิ่มเติมเพราะว่ายังมีอีกมากมายหลายตัวนะที่เราสามารถจับได้ดูด้านหน้านี่โอ้โหอย่างสวยนะครับคอยาววันนี้เอาเลยดีกว่า แล้วก็ทางฝั่งนี้โอ้โหคำรามจนแบบสัตว์นี่อยู่นิ่งเลยนะครับเดี๋ยวเอานี้ก่อนทีเล็กคว้ามาหน่อย คว้ามาหน่อยยกดูดยกซดให้หมด พาราซอตัวนี้เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่ของ Official แน่นอน ชัวร์ 100% แล้วก็ฝั่งนี้เฮ้ยไอตัวนี้โหด ไอตัวนี้น่าจะเป็นแบบว่า mechanical T-Rex ครับหยิบมาก่อน อย่ามาวุ่นวายครับจัดไปครับ เรียบร้อยครับผมมานี่เลยทีนี้เราเอา Siren Head นะครับมาจอดเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ลงมาให้เรียบร้อยพร้อมเดี๋ยวก่อนไปผมขอแบบว่าอัปเกรดนะครับในส่วนของชุดเกราะผมหน่อยดีกว่ามันมี upgrade station อยู่นะครับ น่าจะเป็นอันนี้ป่ะ อันนี้แหละน่าจะใช่นะครับทุกคนเอามาเพราะว่าชุดเกราะเรานี่ต้องบอกเลยว่าอ่อนแอมากนะครับมันจะแบบแตกโคตรง่ายวันนี้ผมจะเปลี่ยนมันเป็นชุดเกราะที่ต้องบอกเลยว่าแข็งแกร่งอย่างแน่นอน เอาล่ะเดี๋ยวดูว่าใช้อะไรบ้างนะครับตรงนี้ มีไฟเบอร์หนังเหล็กนะครับน่าจะมีครบหมดไฟเบอร์มีโอ้โหเยอะแยะมากมายส่วนหนังเหลือเฟือนะครับแล้วก็เหล็กมีเท่าไหร่ตอนนี้เหล็กติดตัวมี9ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนนี้เราจัดการนะครับอัปเกรดก่อน ได้หรือเปล่าตอนนี้ขาดเหล็กนะครับเหล็กไม่พอเดี๋ยวไปเอาในนี้เพิ่ม โอ้ย 4,000 นะครับโอ้โหเรียกได้ว่าเดินไม่ได้เลยนะครับไม่เป็นไรฮะตอนนี้เราโยนได้ <laughs> ค่อยๆโยนส่งไปเว้ยไม่ต้องรีบทีนี้ใส่ได้แล้ว รับรองว่าเหลือเฟือแน่รอบนี้ จัดไป อัปเกรดไปครับน่าจะอัพได้เรื่อยๆไปเนี่ย ตอนนี้เป็นสีเขียวแล้วนะครับบางอันได้สีฟ้าเดี๋ยวลองอัพต่อครับโอ้แจ๋วเฮ้ยมันอัพได้ต่อเนื่องเลยนี่หว่า เดี๋ยวมันเหมือนจะขาดอะไรวะเมื่อกี้ ได้แล้วใช่ไหมโอเคแล้วก็เกาะนะครับ เมื่อกี้ผมกดที่แรก มันไม่ดังปุ้งปิ๊งเรียบร้อยเอาสีน้ำเงินพอเว้ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าสีน้ำเงินยังแตกง่ายเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นแบบสีม่วงสีแดงเลยนะครับ วันนี้ติดตั้งชุดเกราะ ใส่เกราะให้เรียบร้อยแล้วก็อย่างนึงที่ต้องอัปเกรดนะครับก็ ขอเป็น crossbow ดีกว่าเพื่อที่ได้มันยิงแบบค่าสลบขึ้นเยอะๆหน่อยขาดอะไรวะเนี่ยขาดไม้ครับ ไม้ไม่มีเติมครับผมทีนี้ได้แน่นอน จัดไปสีเขียว สีน้ำเงินครับ เอาให้ maximum เลยตัวนี้ อ๋อรู้สึกว่าสีม่วงมันจะไม่มีมันจะมาจบที่ในส่วนของสีออกเขียวๆนะเมื่อก่อนเป็นสีแดงนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนสีนิดนึง โอเคได้มาแล้วแล้วก็ลูกดอกนะครับเราต้องทำการคล้ามาก่อน วันนี้เราจะผลิตเป็น narcotic สีฟ้าก่อนนะครับอ่ะจัดไปก่อน แล้วก็ลูกดอกธรรมดาน่าจะขาดไว้เพราะว่า narcotic สีฟ้าผมเตรียมมาเยอะมาก จัดไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวตัวละครเนี่ยได้โอ้โหเลเวลมาเพียบเลยนะครับน่าจะเป็นจากการที่เราจัดศึกมันๆนั่นแหละเอาอะไรดีวะเนี่ย Fortitude ไปก่อนเว้ย Fortitude มันต้องอยู่สัก100มันจะได้ทนทานทรหดดีนะครับ แล้วก็ที่เหลือเป็นเลือดไปแล้วกันโอเคโอ้โหจัด macro นี่ต้องบอกเลยว่าไวมากแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าเพิ่มประมาณนี้น่าจะเพียงพอครับส่วนอุปกรณ์ใหม่ที่ผมจะใช้นะทุกคนเฮ้ยผมลืมชื่อมันแล้วว่ามันชื่ออะไรวะ อย่างนี้ต้องมาไล่หาชื่อกันนะแน่นอนอันนี้ป่ะ นี่แหละอันนี้แหละโอเคมันชื่อว่า Rapid Glow Chamber นะครับมันขาดเป็นเหล็กเดี๋ยวขอเหล็กมาเพิ่มนิดนึง ไม่ต้องเอามาเยอะขอมาสัก 40-50 อัน เอาติดตัวไปด้วยนะครับ อ่ะทำไปทำมากูกดไป90เลย <laughs> มาดูดิ Glow Chamber มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่า เอามา1อันนะครับอันนี้วางตรงไหนได้บ้างครับอู้วางด้านล่างได้เลยครับผมแจ๋ว โอเคแล้วก็ทีเนี้ยเขาบอกว่าให้เรานะครับเติม seed เข้าไปได้เลยผมจะลองเติมล็อกกันล็อตมันต้องใส่ Element Dust นะเพื่อใช้ในการเจริญเติบโต Element Dust เรามีจัดไปครับ Activate นี่เรียบร้อยได้แครอททันทีโอ้ยแจ๋วว่ะเฮ้ยสุดยอดว่ะ โคตรดีโคตรดีโคตรดีเดี๋ยวลองดูนะอันนี้แล้วก็ เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนนะเป็นพวกผลไม้ได้ยังไงครับโอ้โหมาแล้วครับโอ้โห เฮ้ยอันนี้สุดยอดทุกคน หมดอะไรวะเนี่ย ยังแจ๋วเลยอ่ะคือมันดีงามมากๆเลยทีนี้พอเราไม่ใช้เราก็ปิดเครื่องไง โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี้เราต้องเอาตัวอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ผมต้องเอาตัวบิน นกผมรู้สึกว่าผมไม่ได้เอากลับมาใช่ไหมเดี๋ยวว่าวันนี้เราจับตัวแถวบ้านก่อนดีกว่าเมื่อกี้มีคอยาวกับดิโพโดคัส เอาละเรามาเตรียมที่ขี่กันเลยครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเที่ยวอยู่นะครับ ดิโพโดคัสเรามีป่ะอุปกรณ์ในการผลิต ขาดไฟเบอร์ครับผมไฟเบอร์มีอาศัยครับดิโพโดคัส1กับ Bronto นะครับ Bronto ได้พอดีถ้าเกิดว่าเราใส่ silica pearl เราจะสามารถเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มได้ด้วยแล้วก็มีซีเมนต์ครับซีเมนต์เหลือบ้างไหมเนี่ย ซีเมนต์ผมไม่มีแล้วว่ะในนี้มีไหม ในนี้มีเฮ้ยในนี้มีงั้นเอาเป็นแพลตฟอร์มไปเลยดีกว่าเว้ย มันจะได้ดูแบบแจ๋วๆแต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้แพลตฟอร์มได้หรือเปล่าอันนี้อ๋ออันนี้เป็น flint duck งั้นขอเพิ่มเลยแล้วกัน เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ยิงนะครับให้มันแบบหิวคือมันจะสามารถทำให้สลบได้นะครับบางตัว ตอนนี้ระหว่างรอกินไปก่อน Flint Duck ได้มาแล้ว2โอ้โหมันค่อนข้างที่จะ craft ช้ามากๆเฮ้ยทำไมผลิตไม่ได้วะ stone arrow หมดใช่ไหมเนี่ย อ่ะงั้นจัดมาก่อนนี่ flint arrow โอเคได้แค่2นะครับ ทีนี้ที่ขี่พร้อมยัง ที่ขี่ได้มาแล้วพร้อมครับ เรียบร้อย ธนู flint arrow เราต้องเอามาติดตั้งก่อนนะตอนนี้เอาใส่กับธนูยาวไว้แล้วก็ลูกดอกจับสัตว์นะครับใช้สีฟ้ากับ crossbow โอเคพร้อมแล้วไปกันดีกว่าใช้ตัวอะไรดีวันนี้ ตัวนิ่มตัวนี้ที่ขี่เอาที่ขี่ตัวนิ่มตัวนี้หายเหรอ เฮ้ยผมจำได้ว่าผมใส่ที่ขี่มันไปแล้วนะ หรือว่าผมถอดไปใส่ตัวนู้นวะ ใช่เหรอวะ ไม่น่าเป็นไปได้ งงมีคนบอกว่ามันเลี้ยวได้แต่ปรากฏว่าผมได้ลองขี่มันก็เลี้ยวไม่ได้นะ หรือไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวเทคหรือเปล่าไอตัว official อาจจะเลี้ยวได้ ไม่แน่ใจเว้ยเดี๋ยวลองดูอ่ะผมลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอยืมที่ขี่แป๊บหนึ่งไม่รู้ว่าอันนั้นมันหลุดไปไหนวะ โอเคเดินมานี่ก่อน มาลองดูครับว่ามันจะเลี้ยวได้จริงหรือเปล่าใส่ที่ขี่ อ่ะทีนี้ลองดูเอาไปไม่ได้เว้ยน้ำหนักไม่พออ่ะเติมหมูกด macro แม่งไป 80,000 เลยมันเป็นปุ่มแบบกดรัวนะฮะมันรัวมากเลี้ยวได้ปะไม่เห็นเลี้ยวได้เลยทุกคน หลอกปะเนี่ย หลอกให้ลองหลอกให้รักหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้ไม่ได้โอ้โห โดนหลอกซะแล้วโอเคงั้นเดี๋ยวเอานี่เอาตัวนี้ดีกว่า เอาม้านี่ดีกว่าพลิ้วดีไวดีแล้วก็โหดด้วยนะครับอุ้ยไข่ Bionic หล่นตรงนี้เต็มเลยว่ะ อุ้ยสุดยอดอู้เก็บมา5ฟอง น่าจะเป็นไข่ของไอตัวอะไรสักตัวหนึ่งว่าที่มันออกไวๆเดี๋ยวนึกชื่อมันไม่ออก เดี๋ยวค่อยว่ากันไปก่อน ที่ลืมนะครับ แล้วนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย อันนี้ลิโทซอรัสปะเนี่ย ตัวนี้ก็จับได้ไม่ยากครับโดยการใช้น่าจะเบอร์รี่ เดี๋ยวลองดูก่อน มีแบบใส่อาหารไหมไม่มีเหมือนมันจะกลัวใครสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวผมขอนะครับเตรียมเบอร์รี่ก่อนนะ เบอร์รี่สีม่วงครับลองดู เอาละได้ปะเนี่ยไม่ได้เว้ยถ้าไม่ได้ต้องยิงเลยนี่ยิงให้สลบไปเลยครับโอ้โหไม่ได้ <laughs> คือมันดันสลบแล้วก็ใส่อาหารไม่ได้ไง เสียดายงั้นเดี๋ยวไปจับตัวที่จับได้ก่อนตอนนี้ ทางฝั่งนู้นบลอนโต้เมื่อกี้ตอนแรกผมเห็นมันเป็นสีฟ้าไม่ใช่เหรอวะ ทำไมมันเปลี่ยนเป็นสีเหลืองง่ายจังเลยวะเนี่ย หรือมันมี2ตัว เดี๋ยวไม่แน่ใจลองไปดูด้านนู้นก่อน น่าจะเป็นตัวเดิมนั่นแหละหรือผมอาจจะจำผิดอ่ะ Flint Arrow ยิงใส่ครับ เป็นไงครับอุ้ยร่วงเลยว่ะเฮ้ย ร่วงเลยทุกคนมันดีเหมือนกันนะเนี่ยไอ้ลูกดอกอันนี้ มันทำค่าสลบได้สุดยอดเลยเดี๋ยวขอดูดิว่าค่าสลบมันบอกไหมมันไม่ได้บอกว่าทำค่าสลบได้เท่าไหร่แต่เรายิงไปทีเดียวอยู่งั้นเราดูค่าสลบของมันก็ได้ครับโดยการเปิด Inventory มันดู อุ้ย 4,000 ดอกเดียวแม่งดีกว่าที่กูใช้อันนี้อีก ทีนี้เราจัด Flint Arrow มาจับสัตว์เลยดีกว่านะ เบอร์รี่สีม่วงใส่ครับนี่แล้วค่าหิวแบบลงปื๊ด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 เลยลงไวมากดูเห็นไหมกินแล้วทุกคน กำลังจะได้ครับ taming 100% ด้วยครับโอ้โหสุด สุดเลยเฮ้ยด้านนู้นด้านนู้นตัวโหดตัวโหดเดี๋ยว เสียงคำรามมันแดงๆมาถึงนี่เลยโอ้โหไกลมาก อู้แล้วไข่เต็มเลยครับโอ้โหไข่เนี่ยมึงเหรอ น่าจะมันนั่นแหละชัวร์มามามาเจอกันเจอกันได้ เข้ามาเข้ามาเข้ามาดีดดีดไอ้ท่าดีดนี่โคตรแรงแต่ไม่รู้ว่ามันแรงจริงหรือมันแรง bug นะบางทีมันก็อาจจะ bug นะครับ โอเค เก็บไข่ครับเก็บไข่ไข่กระจายอย่างนี้ต้องมาเก็บเองฮะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามันอยู่รวมกันเป็นกลุ่มก้อนนี่ก็คือเราสามารถกด F มันจะได้หมด มีอะไรน่าสนใจน่าจับอีกหรือเปล่า ตอนนี้บอนโต้น่าจะได้แล้วเฮ้ยสวยว่ะตัวนี้ อ๋อตัวนี้ Tek Raptor ครับอันนี้ของ mod นะไม่ใช่ของ Official หน้าตามันดีกว่าเว้ย ถือว่าหน้าตาค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยทีเดียววันนี้เราก็มาเดินหาจับสัตว์แบบจับแหลกเลยนะครับนี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยม้าโอ้ม้าสวยว่ะเท่กว่าเราเยอะเลยมาจัดไป Bionic อัลโลครับจับแหลกเดี๋ยวเอาม้าต่อเลยนะเป็นลำดับต่อไป โอเคพร้อมครับผม เดี๋ยวทีนี้ จัดไปครับลูกเดียวอยู่ครับตอนนี้ เรียบร้อยอ๋อตัวนี้จับแบบ passive น่าจะจับเหมือน official นะครับโอ้โห งั้นฆ่าเลยด้วยกันเดี๋ยวตัวใหม่จะได้มาเกิดนี่แน่ดีดเข้าไป โอเคดูดิ ของที่หล่นอยู่ได้อะไรบ้างวะเนี่ย อุ้ยของเพียบ ของค่อนข้างที่จะแบบหลากหลายเลยทีเดียวนะครับ เอาละไป งั้นเอาตัวนี้แล้วกันนี่แองคิโลครับแองคิโลน่าจะยังไม่มีลูกดอกฟ้าลูกดอกฟ้าเฮ้ยลูกดอกฟ้าก็อยู่แล้วนะจริงๆอ่ะ เพราะมีเยอะอยู่แล้วนะเราเตรียมมาเยอะพอสมควร ใส่เบอร์รี่ฟ้าแล้วก็ไอตัวนี้มันมีเบอร์รี่ม่วงอยู่ดีกว่า สีม่วงมี700กว่านะครับเอาละเตรียมมา โอเคแล้วก็เดี๋ยวใส่ ไม่ต้องเยอะมากอ่ะ98ลูกครับเดี๋ยวกลับมาดูครับตอนนี้ไปดูคอยาวก่อนดีกว่าทุกคน คอยาวน่าจะได้แล้วแน่นอนเรียบร้อยครับผมโอเค แจ๋วเลย ไปไปไปวิ่งโดดวิ่งโดดวิ่งโดด แล้วก็ดิโพโดคัส ฝั่งนู้นหายไปแล้วว่ะทุกคน หายไปไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาใส่ที่ขี่กับคอยาวตัวนี้ก่อนอาจจะไม่ได้โหดมากแต่ว่าเน้นความสวย เมื่อกี้เอ้ยที่ขี่แพลตฟอร์มเมื่อกี้ผมลืมเอามาเหรอเนี่ย เอาไงดีวะทุกคน น้ำหนักเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพิ่มเติมก่อนอ่ะกับ damage แล้วก็ตัวนี้ที่ยืนด้านหลังนี้เดี๋ยวจัดเลยครับ เฮ้ยมึงจัดมาดิเฮ้ย อย่าไปเสียได้ ฆ่าเลยฆ่าเลยตัวผู้ตัวเมียไม่ต้องสน ไปโว้ ใหญ่มาก ไซส์มันดูแบบข้างบนมันมีอะไรอ่ะมันมีแบบจะงอยงอกมาที่หลังด้วยเท่ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ย เอาโหหาดูได้ยากนะตัวนี้นี่เก็บกวาดโอ้โห โคตรเยอะเลยว่ะเบอร์รี่ พออยู่ในหย่อมเบอร์รี่ได้โคตรเยอะ อ่ะเก็บมาเก็บมา ต้องตีรัวๆครับบางทีมันได้มาไม่หมด stamina หมดแล้ว stamina โคตรน้อยอ่ะเติมเลือดไปก่อน 10,000 แล้วก็ stamina ไป 50,000 speed ไป 250 ตัวนี้ speed costume อีกสักชุดดีไหมให้มันเป็นแบบตัวที่ไวแบบโคตรๆมันต้องแบบนี้เว้ยเฮ้ยมันต้องแบบนี้ถึงจะดีด้านนี้ฟาดเลยนี่เมื่อกี้ จับยากนักเดี๋ยวลองติดแพลตฟอร์มด้วย ถ้าติดแพลตฟอร์มแล้วก็เรา สร้างบ้านเหล็กที่โคตรเท่บอกเลยครับ ที่ขี่เมื่อกี้ลืมผมแบบไม่ได้ดูแพลตฟอร์มเอ้าแพลตฟอร์ม กูลืมกด craft เลยเนี่ยใช่เหรอ สงสัยลืมกด craft แน่นอนหรือไงอ๋อไม่ได้เอาซีเมนต์มาใส่ที <laughs> ลืมจริงด้วย คือจังหวะไปเก็บซีเมนต์แล้วก็ดันไปผลิตนู่นผลิตนี่แล้วก็ลืมนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะมีที่ขี่โอ้โหของสัตว์น้ำเต็มเลยนี่หว่า งั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะแถมจับสัตว์นะครับแหลกเลยทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำเดี๋ยวเราจะไปจับสัตว์น้ำกันด้วยวันนี้มีเวลาค่อนข้างมากนะครับผมเอาละทีนี้เปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มครับ ดูครับความเท่โอ้โห เนี่ยมันเท่ตรงที่ว่าข้างบนน่ะมันมีเหล็กเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบนี้ด้วย สุดยอดเลย มือมาข้างหลัง ข้างหลังวุ่นวายจัดไปครับ ผมจะใช้คอยาวตัวนี้เนี่ยเดินไป ส่งนะครับที่บริเวณเขตชายหาดเราจะลงไปจับสัตว์น้ำแล้วก็เดี๋ยวก่อนไปเรามาเคลียร์ด้านนี้ด้วยเอามา ตีไปลูกพี่ตีไปเลย ฟาดไปเลยทำไมตายยากตายเย็นวะเนี่ยฮะ จัดไปอีก ให้มันโดนให้มันตายเด้ อ่ะด้านนี้ต่ออุ้ยตัวนั้นดุนี่หว่า ไอตัวเหล็กก็น่าจะดุเดี๋ยวได้อยู่ได้อยู่จัดไปครับ damage ไปเป็นหมื่นแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเร็วหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมันมาอัดแรงอู้แรงปะเนี่ยทนอยู่ทนอยู่ทนอยู่ครับเหล็กทนได้ครับผม ตีเข้าไปครับ มาฟาดมาเร็ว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 แตกแล้วตัวเริ่มแตกแล้วครับ ต่างคนต่างเหล็กนี่เรียบร้อย ของจริงมันต้องพี่เว้ย ไปครับยาวไปอุ้ยนี่ไข่อะไรเนี่ยอุ้ยนี่ไม่ใช่ไข่อันนี้แกะทุกคน แกะเทคเหรอ โอ้สุดยอดอันนี้มันกินอะไรวะกินเค้ก กินเค้กหรือกินน้ำผึ้งวะไม่แน่ใจว่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็จะไปด้านนู้นก่อน ไปจับสัตว์น้ำสักตัวสองตัวเดี๋ยวขอลอง dummy หน่อยดิ dummy เท่าไหร่เนี่ยเอาไม่โดนครับ 81,000 ครับใช้ได้ครับ Mechanical Tank เอาตัวนี้ตัวที่2นะที่เราเจอ Mechanical Tank ทีเดียวว่ะ จัมมา อุ้ยเวลาจัมกลางอากาศแม่งสามารถหมุนหน้าได้ด้วยอ่ะโดดลงก่อนเพื่อที่จะให้สัตว์เรานะครับไม่เสียเลือด เดี๋ยวกูลองพาไอ้คอยาวตัวนี้ลงน้ำดูดิ ว่าจะลงน้ำไวหรือเปล่าไปเหยียบโดโด้กับเทคโดโด้ ลองดูลองดู เฮ้ยได้อยู่ ใช้เป็นเรือดำน้ำยังได้อ่ะน้องๆ <laughs> ยังโหดแม่ไม่ธรรมดาจริงฮะตัวนี้ ข้างหน้ากระเบนปกติฟาดหางฟาดหาง ถ้าปกติไม่ต้องคุยกัน มันต้องแบบมีหน้าตาที่หล่อเหลาสวยงามโหตรงนี้น่าจะลงไปได้ครับ เดี๋ยวเราเนี่ยจะลองไปดูนะไกลๆด้านนู้นเลยว่าจะมีสัตว์แปลกๆไหม คือบนบกเนี่ยตอนนี้เราเจอเทคอะไรเราเยอะแล้วแต่ข้างล่างเรายังไม่ค่อยเจอผมได้ของมาเพียบเลยดูดิ เนี่ยไอตัวเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวส่งไอเทมเหรอ อ๋อ ส่งจากเซิร์ฟอื่นใช่ไหม มันเท่ดีแล้วก็มี cloning chamber ก็คือเป็นไอตัวที่สามารถโคลนสัตว์ได้ครับ ข้างล่างตอนนี้เฮ้ยเจอแล้วเจอเป็นแมงกะพรุน Tek ครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีความพิเศษยังไงนะไอตัวแมงกะพรุน Tek เนี่ย ดูดิโคตรเท่สวยมาก โหนี่มันทำมายันในน้ำเลยเนี่ยทุกคน ออกซิเจนบอนโต้จะหมดครับขึ้นหายใจก่อน ทุกคนคงอาจจะไม่ได้เห็นมากสำหรับคอยาวที่ใช้แทนเรือได้ <laughs> วันนี้ก็ได้สัมผัสกันแบบจริงๆจังๆกันสักทีหนึ่ง เอาเราไปเดินหน้าต่อ มันต้องมีบ้านเหล็กเดี๋ยวผมทำบ้านเหล็กเท่ๆผมต้องออกแบบให้เท่ๆก่อน มาไปต่อเด้ ไม่เจอสัตว์ Tek อื่นเลยนี่กระเบน Tek เจอแล้วทุกคน ไอ้กระเบนนี่มันรู้สึกว่าจะต้องใช้ Angler Gel ปะเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะไม่แน่ใจAngler Gel ยิงด้วยซึ่ง Angler Gel เนี่ยต้องบอกเลยว่าได้ค่อนข้างลำบากเลยนะครับมันต้องไปเอาจากไอตัว Angler ใช่ไหม Angler Fish อะเฮ้ยหรือว่ามันอยู่ในตัวแมงกะพรุนว่าจำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหาแมงกะพรุนก่อนนั่นข้างหน้ามีครับ เดี๋ยวลองดูนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมขี้ลืมนะตอนนี้อ่ะฟาดไปก่อนอุ้ยหล่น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  หล่นหล่นหล่นอุ้ยทำไมผมบอกไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงให้คอยาวลุยเองครับ เมื่อกี้มีตายแล้วบางส่วนเดี๋ยวไอ้หลามอย่าพึ่ง ไอ้หลามอย่าพึ่งยุ่งก่อนอย่าพึ่งยุ่งก่อนหลับไปก่อน ดูก่อนมีเปล่า อ๋ออันนี้มันเป็น biotoxin นี่หว่ามันไม่มี Angler Gel ครับ แล้วก็ไอตัวที่มันเป็น Tek เนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่าเก็บของมาได้มีของค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเมื่อกี้ เติมในส่วนของเนื้อพรามไปก่อนครับ อุ้ยผมรู้สึกว่าบอนโต้เราโดนหนักเลยเนี่ยทำไมไม่สู้วะเนี่ย เดี๋ยวต้องขี่ก็ขี่ไม่ได้ด้วย ยังไงวะทุกคนค่าสลบมันขึ้นแล้วด้วยเดี๋ยวผมต้องเสียบเลยเนี่ย หรือไม่ก็ต้องรอจนกว่าจะได้ฉลามเพื่อให้ฉลามช่วยครับจัดอันนี้ก่อน มาเด้มาเด้เอาเด้ บอนโต้แม่งมันก็ไม่สู้เลยพอมันแข็งแล้วแข็งยาวเลยครับตอนนี้เฮ้ยได้แล้วได้แล้วเร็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 ว เอ้าโดนอีกแล้วครับโอ้โห เฮ้ย ไม่ไหวแล้วว่ะทุกคน แล้วทำไมไอ้หลามมันไม่โดนช็อตบ้างวะเนี่ย ผมจะยิงมันก็ยิงไม่ได้ด้วยโอ้โห ขึ้นขี่ขึ้นขี่ขึ้นขี่ได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยครับเลือดจะหมดแล้วด้วยงั้นเราจัดการฉลาม เอาก่อนแล้วกันโอเคฉลามที่มันมีอยู่ตอนนี้กี่ตัวเรายิงให้สลบให้หมดเลยถือว่าเป็นการจับแหลกไปแล้วนะครับไปโอเคเรียบร้อยฆ่าได้แล้วนะครับสำหรับไอ้ แมงกะพรุนครับเดี๋ยวเหลือฉลามอีกตัวหนึ่งหูเลือดสาดมาก จัดไปที่ฉลามฉลามวุ่นวายสลบแล้วนะครับ ฉลามเดี๋ยวนี้มันกัดแบบเลือดสาดเลยนะเว้ย โอเคน่าจะเกลี้ยงหมดแล้วนะตอนนี้ขี่ก่อนโอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังเหลืออีกตัวนึงว่ะ เดี๋ยวมึงไปเจอกูข้างบนปะล่ะเก่งแต่ในน้ำเหรอ <laughs> โอ้โหถอยไปก่อนเว้ยเอาละแม่งอยู่ตรงนี้แหละแล้วก็อันนี้ฟาดฟาดเก่งแต่บนบกเว้ยจอดไว้บนบกแล้วเดี๋ยวจากตรงนี้เราจะเดินทางด้วยฉลามต่อ ผมไม่แน่ใจว่าผมผลิตที่ขี่เมกาโลดอนได้เลยไหมเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะเมกาโลดอนขาดซีเมนต์เอาซีเมนต์แม่งก็ไปใส่แบบที่บ้านหมดแล้วฉลามได้แล้วตัวหนึ่ง เฮ้ยไอตัวนั้นเอาไอตัวนั้นสู้ได้ปะเนี่ยตัวที่จับมาใหม่อะ น่าจะพอสู้ได้อยู่นะ เข้าไปดูครับตอนนี้ทำไมว่ายน้ำช้าอย่างเนี้ยเดี๋ยวเราเตรียมไออุปกรณ์ว่ายน้ำก่อนดิสกูบ้าฟลิปเปอร์ โอ้โหขาดซีเมนต์ ขาดซีเมนต์อีกแล้วเรียบร้อยแต่ดีมันสู้ได้ มันสู้ได้ครับเพราะว่ามันได้เลเวลโอ้โหเลเวลดีดเป็น202ครับแล้วมึงจะไปไหนเนี่ยกูอยู่นี่ ไอ้บ้าโอ้โห ไปสักไกลเลย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมาใส่อาหารให้พวกนี้ก่อนจับแหลกให้มันคุมเขตแถวนี้ อ่ะเติมไปเนื้อพราม เรียบร้อยอีกหนึ่งตัวไอ้นี่น่าจะโดนลูกหลงป่ะเนี่ยหรือตายตัวนี้ เมื่อกี้มันมีอีกตัวหนึ่งที่จับอันนี้ตัวตายครับน่าจะเป็นตัวนี้ที่จับไว้ตัวนี้เวลน้อย ตัวนี้น่าจะไม่ยากมากอ่ะใส่ครับรอครับทีนี้แล้วก็เดี๋ยวซีเมนต์เอาไงดีวะเนี่ย ซีเมนต์ไปหารังบีเวอร์แถวนี้มันจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับทุกคน คือถ้าได้ซีเมนต์มาแบบจะโคตรดีมาก ซึ่งยังไงแล้วผมว่าเราเนี่ยก็ต้องลงไปนะครับไปหาพวก Angler Gel นะครับจากใต้สมุทรอยู่ดีเอาละโอเคทุกคนเดินทางกันต่อครับ ฉลามได้เพิ่มมาอีกนะครับ1ตัวปล่อยไปนั่นแหละ ต้องไปลงลึกเลยเพื่อที่จะตามหา Angler Gel นะครับมาใช้ในการจับ ตัวปลากระเบนนะที่เป็นตัวเทค ซึ่งตัวเทคหาไม่ยาก ผมว่า Angler Gel น่าจะหายากกว่าเพราะว่ามันต้องไปจุดที่น้ำลึกมากๆโอ้โหสรุปเลยก็คือว่าผมหาแบบว่าจุดที่เป็นน้ำลึกแล้วก็มี Angler Gel ไม่ได้เลยนะครับในเขตนี้ว่ะทุกคน ไม่รู้ว่ามันต้องไปไหนอันนี้เราเลยมานะครับไกลพอสมควรแล้ว นะผมมาถึงเขตตรงนี้นะครับตะวันตก แสดงว่ามันไม่มีน้ำลึกในแมปวากิโร่แน่นอนแต่ก็ไม่แน่ใจแต่ถ้าเกิดว่าใครรู้นะครับก็สามารถที่จะพิมพ์แนะนำด้านล่างได้เลยครับเฮ้ยแต่ว่าผมเจอด้านนู้นสวยว่ะมันเป็นกวางที่สวยมาก เอาละจับกวางแทนก็ได้ปะเนี่ยอีแน่หวดเข้าไปก่อนผมไปเอากวางนี่ดีกว่านี่สวย กวางเทคเว้ยสุดยอด เอาเลยเอ้ยเดี๋ยวลืมเมื่อกี้ระหว่างมามันเจอแมงกะพรุนเยอะก็เลยเปลี่ยนเป็นลูกดอกที่ใช้ในการฆ่านะครับโอ้โห เสียดายแล้วกว่าจะเจอ ไม่รู้จะเจออีกตัวหนึ่งได้ไหมเนี่ย โอเคช่างมันครับเดี๋ยวไปหาเอาข้างหน้าเว้ยเอาอีกสักตัวหนึ่งวันนี้ อุตส่าห์พาคอยาวมาไกลขนาดนี้มันต้องเล่นกันให้สุดนะครับ วิ่งเลยครับวิ่งเลยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวช้าเดี๋ยวไววะเนี่ย มึงอะไรมึงเนี่ยแล้วแต่อารมณ์มึงเหรอ มันงงๆว่ะ เดี๋ยวมันก็ช้าเดี๋ยวมันก็ไวผมแปลกใจมันด้วยเฮ้ย เมื่อกี้ตอนมันไวมันไวมากเลยนะ เร็ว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 ไป อ๋อมันวิ่งไม่ได้ครับตอนนี้มันเกิดปัญหาอะไรบางอย่างหูตัวนู้นสวยว่ะ เหมือน Reaper เลยทุกคน Reaper หรือ Yutyrannus วะเนี่ยอุ้ยผมว่าน่าจะเป็น Yutyrannus ว่ะ Yutyrannus กับ Carno เอาดิ ใช่ยิงด้วยครับ Tek Yutyrannus โอ้โหหน้าตาสุดยอดมากมาแล้วจัดไปยิง Carno Carno อย่าเสือกครับผม ปล่อยให้ระดับ Tek เขาคุยกัน มานี่มานี่จะไปไหนอยู่ด้านหลังโดนลุมครับโดนลุมถึงโอ้โหหมูหมากาไก่เพียบหมาต่ออีกตัวหนึ่งสีชมพูนี้ยิงเข้าไป อุ้ยตายแน่มีตายแน่ครับ เรียบร้อยอยู่ป่ะ น่าจะมีหมาสองแล้วก็ไอ้เหลืองๆนี่อะไรวะ Carno โห Carno สวยนะ แล้วเนี่ยอันนี้ของ Tek Ankylo โห Tek Ankylo โดนยำก่อนเลยครับตานุชมาอีกตัวหนึ่ง ยิงให้สลบโอ้โหโอ้โหมาเพียบ มาเด้ มาเด้มึงมาถ้าเลเวลน้อยมึงตายอย่างเดียวอัปเกรดมาแล้วโคตรดีเอาตรงนู้นมีอีกตัวหนึ่งหมาดำหมาดำจะเข้าเด็ดหัวเด็ดหัว ล่วงโคตรมัน บอกเลยว่าโคตรมันนะฮะวันนี้เราจับแหลก จริงๆถ้ามันวางไอ้ตัวฟีดได้แล้วมันจับทีเดียวทุกตัวได้นี่โคตรดีมากเอานี่มึงมาจากไหนมึงหลอยไหนนะหลอยไหนหลอยไหนมั่วมั่ว ฆ่าเลย <laughs> โคตรมั่วเลยมึง มาเดี๋ยวกูได้อยู่ไทยแลนด์นั้นกูขวดแน่ จัดตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้เนี่ยจะเป็นผู้คุมฝูงครับจ่าฝูง มีพลังบัฟให้กับลูกทีมได้นะฮะตัวนี้ ตัวต่อไปครับ Carno Carno ลูกสมุน อันดับหนึ่งเลยเบอร์ต้นๆของ Yutyrannus แล้วก็ฝูงหมานะครับมหันตภัย Tek โอ้เรียกได้ว่าวันนี้ผมจับแทบจะหมดอยู่แล้วนะครับสำหรับตัว Tek ที่มันมีมันน่าจะมีแบบเกือบทุกสายพันธุ์หรืออาจจะทุกสายพันธุ์เลยว่าไอ้นี้ไม่แน่ใจนะ เรียบร้อยใส่อาหารไว้ครับทีนี้ผมต้องการเนื้อพรามเพิ่มเติม มา โอเคได้มา13เนี่ยผมจับหมดแหละเทคไม่เทคเอาหมดนะครับวันนี้ บอกเลยว่าจับแหลกของจริงอีกตัวหนึ่งครับเรียบร้อยแล้วก็ Carno ตรงนี้อีกชุดหนึ่งโหเยอะจริง เยอะจัดอ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวดูดิว่าตัวไหนจะได้บ้างตอนนี้หลับกันยาวเหลือเกินอันนี้ใส่ยังวะเนี่ย อันนี้น่าจะยังปะอันนี้ยังโอเคได้แล้วครับหนึ่งตัวโอ๊ยใครมากัดกูวะเนี่ยเฮ้ยมึงจัดมาหน่อยดิเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่มีใครจัดมาเลยเหรอเร็วเร็วเร็วเสือเสือเสือไม่ใช่เทคกลัวกลัวกลัวดิมึงเอาดิเรียบร้อยเสร็จหมาเว้ย หมายังรอวะ หมานี่ต้องบอกเลยว่าโคตรหล่อครับเดี๋ยวขอปิดอันนี้ก่อนปิดฮัทดูหูย สุดจริงได้อีกตัวหนึ่งครับ Carno ครับผม โอ้โหทีมงานเรานี่เด็ดมากเดี๋ยวมาดูในที่ที่ไม่ค่อยมีแสงหน่อย โอ้นั่นไอ้พวกนั้นยังกลัวนะครับไอ้ตัวที่หลับอยู่แต่มันก็เป็นของเราอยู่ดีนะ นี่ครับดูที่ได้มานะในตอนนี้สุดยอดมาก โอเคนะทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับ part นี้พี่บอลก็จะทิ้งท้ายไว้เท่านี้ก่อนวันนี้ถือว่าจับแหลกจับกันแบบเมามันเลยทีเดียวอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับผมวันนี้ติดเบียร์ยาวเลยสำหรับใน part นี้สวัสดีครับ